โอเคครับท่านผู้ชมผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่ในช่อง DCX Studio นะฮะซึ่ง เรื่องจะทำการรีวิวมอดนั่นเองนะฮะซึ่งมอดตัวนี้ก็ ไม่ได้มีเยอะเนอะก็ ผมให้ดูแล้วกันนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปเลยนะก็จะมีประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตัวที่ผมจะทำการรีวิวท่านผู้ชมดูหลักๆก็จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมจะรีวิวแค่2ตัวนะเพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยนะ ดีนะท่านผู้ชมก็จะมี2ตัวนี้เลยนะครับอันนี้ผมจะทำการให้มันยิงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะมาแล้วนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามอดตัวนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าคือผมจะบอกไงดีอะ คือมอดตัวนี้มัน ไม่เหมือนมอดตัวอื่นที่ผมเคยเล่นมานะครับเพราะว่าการยิงของมันนี่ค่อนข้างจะแบบแปลกประหลาดมากเลยนะฮะ ซึ่ง คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาเจ้าตัวมันอะหันหน้าไปทางศัตรูนะท่านผู้ชมคือมันก็ต้องตรงเลยนะถ้าไม่หันไปมันจะยิงไม่ได้นะฮะ อย่างแรกเลยท่านผู้ชมผมขอทำการกดอันนี้ก่อนนะให้มันเดินนะครับ มีเสียตังค์ไว้นะ1 บาทนะที่1 บาทก็ยังคิดนะแต่รอให้มันในนี้ก่อนนะ กลับลำก่อนนะฮะ โอเคนะตอนนี้มันก็กลับลำเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะฮะแรกเลยนะครับก็ต้องควบคุมมันก่อนนะแล้วก็ทำการ เล็งที่เป้าหมายนะท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจะให้มันไปเล็งที่เป้าหมายให้มันยิงให้ดูเนี่ยเรามาดู ระยะการยิงของมันก่อนนะว่าไกลแค่ไหนนะ โอ้โหแบบ โคตรไกลแล้วอะไรมันจะไกลขนาดนี้ คือมันไกลเกินนะ คือสมมุติว่าเราจะยิงเจ้าตัว ยิงเจ้าตัว เป็นเจ้าสิ่งก่อสร้างโง่ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็ต้องทำการ สั่งแค่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็มันเหลืองมากเลยนะ ก็ทำการ ปรับให้มันตรงๆครับเป็นเจ้า สิ่งก่อสร้างโง่อันนี้นะฮะ แล้วก็สั่งมันยิงเลยนะโอ้โหแบบ ยิงโคตรแรงนะฮะเราจะลองให้มันยิงให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ ให้มันยิงตอนนี้แล้วกันมันยิงได้ไหมเนี่ย เรามันใช้กระสุนก่อนนะแต่มันไม่มีบอกนะ ก็ถ้าเป็นปกติเนี่ยมันก็จะมีไอตัวแบบว่า เป็นเหมือนหลอดสีฟ้าๆนะคอยบอกนะในการ ดีเลย์ในการยิงของมันนะฮะ แต่นี่มันไม่บอกไง เราก็ต้องมาคอยบังคับมันนะ เอาอันอื่นก็ได้นะครับโอเคตอนนี้มันก็หันหน้ามาตรง กับศัตรูที่ผมจะยิงแล้วนะ เป็นปืนอันนี้แล้วกันนะ มันไม่ยอมยิงวะเนี่ย คือมันก็จะยิงประมาณนี้เลยนะฮะ ต่อไปนั้นก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ผมไม่รู้นะว่ามันยิงเหมือนเจ้าตัวเมื่อกี้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเหมือนนะ คือตัวนี้มันก็จะมีอะไรให้กดเยอะเต็มไปหมดเลยนะ ผมก็หาไม่ออกเหมือนกันนะฮะ ไอ้ว่าผมจะทำการหันหน้ามาเลยนะ มันหันหน้าช้ามาก โอเคตอนนี้มันก็หันหน้ามาเลยนะ ก็ทำการสั่งให้มันยิงไปเลยนะ เอามันยิงสถานอากาศมาแล้วนี่ว่า โคตรแรงนะอะไรจะแรงขนาดนี้ คือมันแรงมากนะ เดี๋ยวเราสั่งให้มันยิงอีกครั้งหนึ่งได้ไหม มันแรงมากนะ ยิงอันนี้แล้วกันนะ คือถ้าหน้ามันไม่ตรงนี่มันจะไม่ยิงเด็ดขาดเลยนะ ผมไม่รู้นะว่า คนทำมอดเขาทำไมทำมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้มอดใครก็ไม่รู้นะ อยากรู้ท่านผู้ชมก็ไปหาเองนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
It's only game.
แต่เรากดให้มันเดินก่อนละกันนะ มันไม่ยอมเดินนะครับ มา แต่มันขอยิงอันนี้เลยละกันนะ อีมันไม่ยอมหันหน้ามานะ ยิงเลยยิงดิยิงดิ โอ้มันไม่ยอมยิงใช่มันเอ๋อแล้วเนี่ยมันติดบ่อเนี่ย มันเอ๋ออะ ผมหมั่นไส้มันว่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็เอาตัวใหม่มาแล้วนะ เพราะตัวเมื่อกี้มันเดินติดบ่อนะ เป็นแบบแหล่งน้ำตรงนี้นะครับ ผมก็จะมันหันหน้ามาเลยนะ จากนั้นก็สั่งยิงเลยนะ เอาเป็น แต่เพิ่ง ข้างหน้ามันยังไม่ตรงเลยหน้ามันยังไม่ตรงนะ ทำไมไม่ยิงวะ กดให้มันเดินก่อนเลย มันเหมือนแบบ เฮ้ยมันก็ตรงแล้วทำไมไม่ยิงอ่ะ มันไม่ยิงวะ
What the fuck?
โอเค เราลองตัวใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าครั้งนี้มันไม่ยิงนี่ ผมปิดคลิปแล้วนะ ผมปิดคลิปเลยนะ อ่ะ ยิงเลย น่ะ คือมันเล่นตัว <laughs> มันยิงอ่ะ มันก็ยิงเลยเพื่อน คือหรือว่ามันต้องแบบ ยิงไกลๆเหรอ คือตอนนี้มันก็น่าจะตรงกับเป้าหมายผมจะให้มันยิงแล้วนะ ผมจะให้มันยิงอันประมาณ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะยิงไหม หรือมันยิงไปแล้วอ่ะ ยิงแล้ว
3, 2, 1.
โคตรแรงนะ แล้วระเบิดเป็นโกโก้คันเลยนะ คือเหมือนมันต้องอยู่ไกลๆนะ ถึงมันจะยิงนะครับ ก็เป็นมอดที่แปลกดีนะ ก็สำหรับใครอยากเล่นก็โหลดใต้คลิปผมเลยนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เราเจอกันคลิปหน้านะ โอเค บ๊ายบาย